สวัสดีครับพบกับป๋องแป้งสมุนไพรครับผมวันนี้มาทางเข้านาครับผมบ่ไกลจากนาครับมาเจอกับสมุนไพรตัวหนึ่งครับกำลังออกดอกพอดีครับมาดูกันเลยครับว่านั่นสมุนไพรอะไรครับผมนี่ครับ ดอกสีขาวสวยงามเลยนะครับผม เอื้องหมายนานะครับหรือว่าต้นเอื้องต้นเอื้องช้างนะครับนี่ครับผมนี่ครับดอกเขาสีขาวสวยจริงๆถ่ายตัวไหนดีถ่ายตัวไหนดีเอาถ่ายตัวนี้แล้วกันนี่ครับเป็นไม้พุ่มขนาดเล็กนะครับสวยงามครับผมนี่ครับใบเขาจะเขียวนี่ครับดอกเขาเกสรสีเหลืองนะครับมีหลายสายพันธุ์นะครับผมเห็นในกรุงเทพก็จะเป็นดอกสีแดงเล็กๆใช่ไหมครับแต่นี่เป็นพันธุ์พื้นบ้านของอีสานบ้านอีสานบ้านเรานะครับจะดอกสีขาวดอกใหญ่กว่าสวยกว่าเนี่ยครับดอกเขาจะใหญ่กว่าดูเนี่ยดอกเขาจะเป็นสีเหลืองครับนี่เกสรสีเหลืองสวยกว่าต้นก็ไม่สูงมากครับ หนึ่งถึงสาม เมตรนะครับผมเป็นไม้พุ่มนะครับขยายพันธุ์โดยใช้เมล็ดกับหัวกับละกับเหง้านะครับผมถ้าเกิดถ้าเกิดแถวอีสานครับเขาเกิดในป่าเต็งรังใช่ไหมครับหน้าร้อนเขาก็จะเขาก็ต้นเผาก็จะตายหมดเขาจะมีเงาเขาจะมีหัวอยู่ใต้ดินซึ่งพอหน้าฝนเขาจะแทงต้นขึ้นมาใหม่แต่ถ้าเราเอาไปปลูกในกระถางหรือเอาไปเลี้ยงในกระถางในปลูกเป็นไม้ประดับนี้ครับเขาก็จะออกดอกตลอดออกต้นตลอดปีออกดอกตลอดปีครับเพราะถ้าเราให้น้ำเขานะครับเนี่ยครับใบเขาจะนุ่มข้างบนมันข้างล่างจะเป็นข้างใต้ใบจะเป็นเหมือนผิวกำมะหยี่นะครับข้างบนเป็นมันครับผมใบออกเป็นใบเดี่ยวนะครับเป็นหมุนรอบเกลียวเป็นเหมือนขั้นบันไดครับเป็นไดเหมือนบันไดวนนะครับใบเขาเนี่ยครับสรรพคุณนะครับผมไทยมงเขาจะเอาไปต้มน้ำดื่มนะครับแก้โรคความดันโลหิตต่ำนะครับส่วนไทยใหญ่จะดองเหล้าเพื่อบำรุงกำลังนะครับผมส่วนคนอีสานบ้านเรานะครับแก้โรคตาลขโมยนะครับผมโรคตาลขโมยในเด็กนะครับผมนะครับดูครับความสวยครับเนี่ยกอไม่ใหญ่นะครับกอไม่ใหญ่แต่ถ้าเกิดเลี้ยงเขาดีๆผมว่าใหญ่นะเนี่ยต้นนี้มีกี่ต้นเนี่ยสองมีหกมีหกต้นนะครับนี่เง่าดิเง่าเดียวนะครับเนี่ยนี่นี่หัวเดียวขึ้นต้องหกต้นเลยถ้าเลี้ยงเขาดีๆผมว่าสวยนะขึ้นสวยมากถ้าในกระถางเนี่ยเนี่ยครับใบเขาจะเขียวสูเขียวแบบว่าไม่เขียวเข้มนะเขียวกลางเขียวอ่อนเขียวกลางๆไม่เขียวเข้มมากดอกจะสวยสีขาวสวย ผมก็จะขุดไปปลูกอยู่นะแต่แถวบ้านผมก็มีเยอะแล้วอะบ้านผมมีเยอะจริงๆใครสนใจทักมาเลยนะครับ แถมแม่แถมเยอะครับ เพราะว่ามันมีเยอะจริงๆ ไม่แพงครับ แถมให้เยอะแถมเยอะครับ เพราะว่ามันมีเยอะจริงๆครับที่ทุ่งนา บ้านผมมีเยอะไง ถ้าถ้าถ้าเห็นจะค่าส่งมันก็จะหนักนะครับ ค่าส่งนี่ครับ นี่ครับ ดอกสวยมากมากสีขาว จริงๆ จริงๆดูกิ่งของเขานะนี่นี่นี่ ดูหน่อของเขาเขาแตกหน่อเยอะมากเลยครับท่านผู้ชม นี่ครับสวยครับสวยงามจริงๆ สวยเอื้องไหมนา เอื้องหมายนา ส่วนพี่ติ๊กเราก็อยู่นู้นไกลๆนู้นครับแกไม่มากับผมหรอกแกร้อน นี่ครับ เนี่ย นี่คือป่าเต็งรังที่เขาทำนาโคกนะครับนี่ครับผม เป็นนาเป็นที่เขาทำนานะครับทางเข้านานะครับ ทางเข้านานี่มาดู ดอกกระเจียวครับผมดอกกระเจียวครับ กระเจียว original ของคนอีสานบ้านเรานี่คือดอกกระเจียวนะครับ นี่ครับนี่ดอกกระเจียว ต้นใหญ่ไหมครับใหญ่เนาะครับสุมใหญ่มากเลยนี่ครับนี่ โอ้โห ครับผม นี่ครับนี่ นี่สมชบาสีนี่ผมยังไม่เคยเห็นนะท่านผู้ชมสมชบาสีแดงครับแดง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 สวยมากเลย อุ้ยสมชบาสีต้นสีแดงไม่รู้ดอกสีอะไร นะครับนี่ครับ นี่ครับสวยงามมากจริงๆนี่ครับ โอเคนะครับฝากด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับป๋องแป้งสมุนไพรครับคลิปหน้าจะมีอะไรติดตามชมด้วยนะครับขอบคุณครับ